ความหมายรอยสักปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์แห่งความเพียรพยายามและประสบความสำเร็จ สืบเนื่องมาจากตำนานที่เล่าขานกันมาว่า ปลาคาร์ฟจะพยายามว่ายทวนน้ำฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวและสูงชัน เพื่อจะผ่านประตูมังกรเข้าไปสู่ดินแดนมังกร ซึ่งปลาส่วนใหญ่ไม่อาจจะผ่านไปได้ จนกระทั่งมีปลาคาร์ฟตัวหนึ่ง พยายามที่จะดีดตัวข้ามประตูมังกรไปให้ได้ ส่วนปลาตัวอื่นที่ท้อแท้ต่างพากันหันหลังให้ประตูมังกร และปลาคาร์ฟตัวนั้นได้กลายเป็นมังกรขึ้นมาเหนือประตู ปลาคาร์ฟจึงเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความเพียรพยายาม และในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีน ยังเชื่อว่าปลาคาร์ฟคือปลาเสริมดวงในเรื่องของความสำเร็จมั่งคั่งและโชคดี ทำให้ธุรกิจการค้าขายหรือการใช้ชีวิตราบรื่น ปรับตัวได้คล่องแคล่วตามสถานการณ์ และมีสติปัญญาลึกซึ้ง ปลาคาร์ฟจึงได้รับความนิยมในการทำรอยสักทั้งในเอเชียและยุโรป ทั้งนี้รอยสักปลาคาร์ฟได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ยุคเอโดะในรอยสักอิเรซุมิ ฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆจากร้านสัก Hero Ink แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย
My neck, my back, my neck, my back, my neck.